ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลนิวมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับปรัชญาหรือว่านักประพันธ์ไทยกวีไทยครับคุณผู้ฟังสิ่งเหล่านี้เองนะครับเราก็ได้มีการพูดกันในหลายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มาซึมซับเกี่ยวกับบทประพันธ์ต่างๆที่สามารถนำมาสอนแล้วก็ดำรงชีวิตเราในปัจจุบันได้นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถอาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับในส่วนของนักประพันธ์กวีไทยครับหรือว่าปรัชญาของไทยเองวันนี้อาจารย์มีเรื่องเล่าอะไรที่จะมาฝากคุณผู้ฟังรวมถึงตัวผมเองด้วยครับ
ก็มีเยอะนะคัดเอามาจริงๆแล้วของไทยเราก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าของวิลเลียมเชคสเปียร์หรือว่าของพวกฝรั่งเขาหรอกนะของเราอาจจะล้ำลึกกว่าซะด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
ก็ลองมาฟังกัน
ครับ
วันนี้ของพอเนตรรังสีในหนังสือแม่ศรีเรือนเขาบอกว่าคนเราก็คล้ายกับหนังสือบางเล่มดูหน้าปกสวยงามดีแต่เปิดอ่านเนื้อเรื่องข้างในไม่มีสาระหนังสือบางเล่มปกไม่น่าดูแต่เนื้อเรื่องดีมีคติจับใจเป็นไงเอกพล
อืม ครับ
เจ้าเนี่ยเราสามารถมองหลายๆมุมได้เลยในนี้ทางนักปราชญ์ราชบัณฑิตหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มองบางทีมองหนังสือเป็นชีวิตคนที่เราใช้แต่ละวันก็เปิดทีละหน้าละหน้าละหน้าก็เหมือนทีละวันเนี่ยใช่ไหมปีหนึ่ง60กว่าหน้าก็คือปี365วันอะไรเงี้ยทีนี้ทางพอเนตรรังสีเนี่ยเขาบอกว่าคนเราคล้ายหนังสือบางเล่มหน้าปกสวยก็คือรูปสวยรูปหล่อ
อืม
smart สวยแต่งตัวดีอันนี้เขาเรียกว่าหน้าปกดีเคยได้ยินไหมบางทีเอ้าที่ส่งมาไม่ตรงกับหน้าปกนี่ว่ะ
<laughs> ศัพท์ปัจจุบันเขาจะเรียกว่าไม่ตรงปกครับอาจารย์
เข้าใจยัง ไม่ตรงปก
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหดูในไลน์ส่งมานี่หน้า Facebook นี่แจ๋วเลยนะ
ครับ
พอส่งมาเอาไม่ตรงปกหรือแม้กระทั่งสั่งของไม่ตรงปกก็ยังมีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่งน้ำพริกได้ปลาร้าสั่งปลาร้าได้ปลาเค็มอะไรเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ครับ
เพราะคนเราก็คล้ายหนังสือบางเล่มดูหน้าปกสวยดีเอกพลเนี่ยยังไม่แต่งงานก็ดูหน้าปก ไม่ใช่ดูหน้าปกอย่างเดียวเนื้อเรื่องข้างในนะบางทีไม่มีสาระเห็นหรือยัง
ครับ
พี่จะหนังสือบางเล่มท่านบอกว่าปกไม่น่าดูเลยแต่เนื้อเรื่องดีจับใจเคยเห็นไหมอันนี้เอาหลักความเป็นจริงก่อนเคยเจอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวเมื่อปกสวยเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้กราฟิกออกแบบยังไงก็ได้สวยหนังสือโดยหนังสือฝรั่งกับเรียบง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรมีแต่ตัวหนังสือใช่ไหมอย่างของเดนคานากี้ซื้อมาก่อนก็มีรูปเดนคานากี้หน่อยหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นชื่อเรื่องแล้วก็มีผู้เขียนอะไรนิดหน่อย
ครับ
แต่ของเราเนี่ยวิเวสมาหลามากเลยคนไทยใส่ซะเต็มที่ artwork ทำอย่างดีของในเปิดแล้วนี่บางทีเสียดายเลยอาจารย์จะซื้อหนังสือบางทีต้องขอดูข้างในก่อน
อืม
ขอดูว่าเกรงใจเพราะเขาซีลมาหมดแล้วไงแต่ก็ต้องดูไงไม่ดูซื้อมามันก็เสียของอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เหมือนเอกพลก็ต้องดูให้ลึกดูให้ดีคือคนเราเนี่ยจะดูให้ดีอ่ะมันต้องอยู่ด้วยกันแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าจะรู้ว่ามีศีลไม่มีศีลเนี่ยต้องคบกันนานๆอยู่ด้วยกันนานๆสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ไอ้คบกันชั่วคู่ชั่วคราวแล้วก็คิดว่าดีมันไม่ใช่เพราะบางทีมันหางยังไม่งอกใช่ไหม
อืม ครับ
ลายยังไม่ออกเพราะนั้นเนี่ยคนเราก็คล้ายหนังสือใช่ไหมเล่มนะปกดีเอกพลก็ดูให้ดีกันละกันนะ
<chuckles> ครับ
เปิดอ่านเนื้อในไม่มีสาระเยอะนะแต่แรกๆก็มันไม่รู้ไงแต่พอรู้แล้วมันก็แหมสายไปซะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หนังสือบางเล่มปกไม่น่าดูแต่เนื้อในเรื่องนั้นดีมีคติจับใจอันนี้อาจารย์ก็เจอเยอะนะโดยเฉพาะหนังสือเก่าอะเวลาไปงานหนังสือแห่งชาติบางทีอาจารย์ไปดูหนังสืออะไรรู้ไหมร้านหนังสือเก่า
อืม
ที่มีสมัยโบราณโบราณที่นักเขียนนักอะไรต่ออะไรที่เขายังมีจิตวิญญาณอะไรต่ออะไรที่ดูของหลวงวิจิตรวาทการของทอเล็งพิบูลอะไรสมัยเก่าๆใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ก็ชอบไปดูเนี่ยบางเล่มมันเป็นหน้าปกแบบโบราณเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเก่าแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องน่าสนใจแต่พอเข้าไปข้างในเนี่ยโอ้โหมันเต็มไปด้วยอะไรนะเพชรนิลจินดาเต็มไปหมดเลยข้างในอ่ะใช่ไหมเหมือนปกพระไตรปิฎกมันก็ไม่ได้สวยนะแต่ข้างในมันเป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้มันก็ของดีหนังสือธรรมะส่วนใหญ่นะปกจะไม่ค่อยสวยแต่ข้างในจะสวยข้างในจะมีคติมีข้อคิดอะไรดีๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ทำถือแจกก็บางทีก็หน้าปกให้ดูดีนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เน้นอะไรมากให้พอไปวัดไปวาได้แต่เนื้อในเนี่ยเราจะต้องให้ดีเพื่อเราจะทำหนังสือเป็นสาธารณกุศลแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อขายเพื่อขายเนี่ยเขาก็ต้องการเงินใช่ไหมแต่ขออาจารย์ทำเพื่อขายความคิดนะขายจิตวิญญาณดีๆเนี่ยให้เขาไปโดยเขาไม่ได้มาเสียเงินให้เรานะทำแจก
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ
ทำแล้วมันก็ต้องตรวจปุ๊บดูดีอะไรต่างๆเนี่ยสาระอะไรเนี่ยมันอ่านง่ายไหมหนังสืออาจารย์จะทำไปแจกไปเนี่ยต้องอ่านง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน เพราะเคยอ่านหนังสือที่ยุ่งยากซับซ้อนแต่ดีนะดีๆก็มีแต่คนที่จะตั้งใจอ่านแล้วก็ให้ พินิจพิเคราะห์เนี่ยมันมีน้อยส่วนมากก็จะอ่านผ่านอ่านอะไรต่ออะไรทั่วๆไป เพราะฉะนั้นของอาจารย์บางทีจะมีข้อคิดดีๆแล้วก็จะประกอบไปด้วยนิทานประกอบนิดๆหน่อยๆให้รู้ว่าไอ้หัวเรื่องเนี่ยภาษิตเนี่ยมันดียังไงแล้วก็มีนิทานประกอบยังไงเนี่ยจะเน้นทำแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าแล้วไม่จะไปแต่งเติมเสริมต่อเลยนะก็จะเอาตรงนี้มาตรงนี้มาดีๆก็ใส่ไปแล้วก็เรื่องชาดกดีๆของพระพุทธเจ้าก็ใส่ไปหรือในธรรมบทอ่ะมันจะมีเนื้อเรื่องเป็นตั้ง 400-500 เรื่องมั้ยดีๆนั่นแหละก็เลือกเอามาใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเขามองหนังสือเนี่ยคล้ายกับคนเอาเอกพลว่าจริงว่าล่ะ
จริงครับ
บางคนหน้าตาสวยข้างในไม่ได้เรื่องเลยก็มีทำอะไรไม่เป็นใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับครับ
หรือบางคนหน้าตาดูธรรมดาบ้านๆแต่มีความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาแล้วขยันขันแข็ง เนี่ยมันมักจะ <laughs> ขัดกับใบหน้าขัดกับปกไงใช่ไหมเพราะดูต้องดูให้ครบวงจรนะครบวงจรถ้าไม่ครบวงจรนะไฟมันไม่ติด
อืม
<laughs> ต้องดูให้ครบวงจรนะเอกพล
ครับ
อีกสักวรรคหนึ่งของท่านอาจารย์สดกูลมะโรหิตท่านบอกว่า ถึงแม้จะยังเข้าใจอย่างละเอียดไม่ได้ว่าชีวิตคืออะไร
ครับ
แต่ก็พอจะสรุปได้ความว่า ชีวิตคือทางเดินเส้นหนึ่งราบเรียบในบางแห่งขรุขระในบางตอนบางทีก็เป็นไปด้วยขวากหนาม บางทีก็เป็นไปด้วยลุกขชาติอันมีดอกหอมตลบและสวยงามเราเดินไปตามเส้นทางนี้เดินไปถ้าโชคดีเราก็ได้ทางเรียบเป็นส่วนมากราบเรียบเป็นส่วนมากถ้าโชคร้ายก็ต้องลุยเลนตมบุกป่าฝ่าหนามเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าทางเส้นนี้ใครจะเดินก็ตามย่อมจะจบลงในที่อันเดียวกันคือที่ซึ่งความเสมอภาค
อืม
ไม่มีไพร่ไม่มีผู้ดีไม่มีนายไม่มีทาสไม่มีรวยไม่มีจน
ครับ
นั่นคือหลุมฝังศพและเชิงตะกอนจริงหรือเปล่า
อืม
เอกพล
จริงครับ
ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยแทบจะบรรลุธรรมขั้นโสดาปัตติผลเลย
<chuckles>
<laughs> ของอาจารย์สดเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรเพราะมันเป็นความจริงไงเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ยังชอบแบบนักเขียนนักกลอนนักกวีโบราณโดยเฉพาะท่านสุนทรภู่ที่เราออกไปแล้วคือเรายังไม่เข้าใจชีวิตแต่เขาบอกว่าเอาละเหมือนเราเดินไปบนเส้นทางอาจารย์ก็เปรียบเทียบบ่อยๆนะว่าเอกพลขับรถไปบนทางในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวก็เจอไฟเขียวเดี๋ยวก็เจอไฟแดงจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็มีใครไหมที่ขับรถมาตั้งแต่เกิดจนตายเจอแต่ไฟเขียวอะ
<chuckles>
มันไม่ใช่มันมีทั้งเขียวทั้งแดงอย่างหลวงพ่อปัญญาท่านก็เทศนะตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านบอกไฟเขียวก็ได้ไฟแดงก็ดีเราจะได้พักเท้าแต่ท่านพูดหนักก็นี่ได้พักตีน
อื ม
<laughs> ท่านพูดแค่
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่โอ้โหเหยียบอย่างเดียวเลยมันจะได้พักเพราะทุกครั้งที่เจอไฟแดงอาจารย์นึกถึงหลวงพ่อปัญญาทันที ท่านให้พัก
อืม
มึงรีบกันเหลือเกินให้พักซะบ้างอะไรเงี้ยนี่คือในมุมมองของอาจารย์สดก็เหมือนกันใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปแบบโอ้ราบเรียบตลอดเส้นทางไม่บางทีมันก็มีขวากหนามมีหลุมมีตอมีอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม
ครับ
บางทีก็เป็นรุกขชาติรุกขชาติก็คือต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยหอมสวยงามบางครั้งก็ไปเจอขวากหนามบางทีก็เจอหลุมบางทีก็เจอตอ
อืม
เนี่ยให้จำเอาไว้เลยนะมันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงไงนะเป็นความจริงที่เดินไปเดินไปโชคดีก็ได้ราบเรียบใช่ไหมโชคร้ายก็ลุยตมบุกป่าฝ่าหนามเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่มนุษย์เป็นไงเจอป่าฝ่าหนามซะเยอะลุยเลนลุยตมซะเยอะเลยพอเจอที่ราบเรียบก็ดีใจฉลองก็7 วัน 7 คืนพอออกจากที่ราบเรียบอ้าวเจอหลุมเจอตอเจอป่าอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ จะเจออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเส้นไหนก็แล้วแต่มันจะจบลงที่เดียวกันและเสมอภาคด้วยไม่เลือกที่รักมักที่ชังคือหลุมฝังศพหรือเชิงตะกอน เหลือตัวล่อนจ้อนที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลง
อืม <chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่มีใครที่จะหนีพ้นไงถ้าเราอ่านประวัติของพระพุทธเจ้าสุดท้ายพระพุทธเจ้าตอนอายุ80 พรรษาท่านก็ยังต้องดับขันธปรินิพพานเลยจริงหรือเปล่า
อืมครับ
ตอนนั้นนะท่านอยู่ต่อได้นะถ้าพระอานนท์เนี่ยขอร้องขอทูลเชิญท่านก็อยู่ได้อาจจะ120เท่าพระอานนท์แต่พอไม่ขอพระเจ้าก็ต้องเรียกว่าต้องประกาศว่าจะปรินิพพานวันนั้นเวลานั้นเท่านั้นนี่คือจบชีวิตตัวเองลง
อืม
สร้างคุณงามความดีไว้อย่างมหาศาลเพราะนั้นเราทุกคนไม่เลือกหน้าอินหน้าพรหมไม่ว่าใครล้วนแต่เท่ากันหมดคือที่หลุมฝังศพกับเชิงตะกอน
อืม อืม
เหลือตัวล่อนจอนที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลงหนีไม่พ้นจะบ้านหลังละ100 ล้านพันล้านหมื่นล้านหรือว่านอนเต็นท์กันหรืออะไรสุดท้ายมันไปจบที่เดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับวิ่งมาราธอนเนี่ยเอกพลเคยวิ่งไหม
ยังไม่เคยครับ
อ้าวสมมุติว่าเราวิ่งจากสะพานพุทธจากฝั่งพระนครไปจบที่ฝั่งกรุงธนมันก็ต้องไปจบสตาร์ทแล้วก็ต้องไปที่ stop จริงป่ะ
อ๋อใช่ครับ
นั่นแหละต้องไปอย่างนั้นทุกคนเกิดก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องเกิดถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดถ้าเกิดแล้วมันต้องตายหลวงตาท่านก็สรุปเรื่องนี้ไว้ดีนะหลวงตาแพรเยื่อไม้ท่านบอกโลกนี้คือโรงละคร
อืม ครับ
ปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลามตามทีท่าตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีล้างมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลาเหมือนกันนะ
อืม <chuckles> ครับ
สมมตินามตามท้องเรื่องเป็นร้อยโทร้อยเอกเอกพล เป็นพันโทพันเอกพลตรีพลเอกชุบแป้งทอดสุดท้ายก็ต้องไปที่วัดนะฐานบกก็วัดโสมนะฐานอากาศก็วัดพระศรีเนี่ย ทหารเรือก็วัดเครือวันตำรวจก็ในใกล้ๆโรงเรียนในร้อยนี่แหละวัดศรีทศเทพ
ครับ
ทุกคนไม่ยกเว้นนะเอกพลเพราะฉะนั้นมีชีวิตอยู่ทำอะไรได้ทำซะอะไรที่มันเป็นมงคลอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย เพราะว่าเวลาตายเนี่ยเขาไม่ได้วัดคุณเป็นยศอะไร รวยเท่าไหร่มีเมียสวยไหมมีบ้านหลังใหญ่ไหมท่านโยมไม่ถามท่านโยมถามว่าเอกพลไปทำอะไรมาบ้างชาตินี้ที่เป็นบุญน่ะมีอะไรไหม
อืม ครับ
ที่เป็นบาปมีอะไรไหมเขาก็จะได้คิดบัญชีให้เอกพล
<chuckles>
ถ้าบาปมากก็ไปลงไปคุยกันนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเลย แต่ถ้าท่านทำดีก็ไปนู่นชั้นจตุมาราชิกายามาดาวดึงขึ้นไปข้างบนนู่น
ครับ
ถือว่าทำกึ่งกึ่งไปกึ่งมาเอากลับเป็นมนุษย์ชั้นดีมั่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสัจธรรมนะเอกพลเป็นเรื่องดีๆที่เอามาฝากกัน
ครับ
ใช่ไหมดีไหมล่ะ
ดีครับ
เพราะฉะนั้นทำแต่ความดีสร้างแต่บุญกุศลแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็สรุปไปแล้วนะก่อนปรินิพพานว่าให้ทำบุญทำบุญเนี่ยมี3เรื่องเท่านั้นแหละทานศีลภาวนาทานนี่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้อย่างที่อาจารย์หลักแก้วทำใช่ไหม
อืม ครับ
ให้ความรู้ให้ความคิดอะไรนี่ก็เป็นทานบ้างธรรมทานไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำหนังสือแจกนี่ก็ธรรมทานให้ความรู้คนเป็นธรรมทาน ศีลนี่ก็ไม่ต้องเสียเงินอีกแล้วรักษาศีลก็อยู่ที่ตัวเรา ภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิพินิจพิจารณาธรรมก็ไม่ต้องเสียเงินอีกแล้วเห็นหรือยัง
ครับ
ทานศีลภาวนาทำครบนี่ก็ได้บุญแล้ววันละนิดวันละหน่อยสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเห็นหรือยังอ้าวอีกสักท่านหนึ่งพรเนตรลังสี
อืม ครับ
เขาบอกว่าชีวิตคนเราสั้นและมีเขตจำกัด เราไม่ควรจะปล่อยให้เวลาของเราล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์เลยคนเกียจค้านไม่ผิดอะไรกับคนตายที่ยังลืมตาอยู่หรือคนที่นอนอยู่ในหลุมฝังศพเท่าใดนัก การดำรงชีวิตของคนเรา มิได้มีความหมายแค่เพียงลมหายใจ การกินและการนอนเท่านั้น จำเป็นเช่นที่ได้กล่าวว่าคนเราต้องทำงานด้วยเพื่อตนเพื่อครอบครัวเพื่อประชาชาติและประเทศชาติ
อืม
พอเนตรรังสีเป็นไง
สุดยอดครับ
สั้นไหมจะทำเนี่ยเข้าใจไม่ยากเลยว่าชีวิตคนเราสั้นสั้นยังไงเอกพลรู้ไหมว่าชีวิตคนเราเฉลี่ยเท่าไหร่มัน75 ปีโดยเฉลี่ยนะ
ครับ
เอกพลอาจจะถึง75ก็ได้ไม่ถึงก็ได้บางคนก็20แล้วใช่ไหม
ครับ
มีไหมล่ะที่ตายก่อนวัยอะเยอะแยะไปแล้วที่เลย75 ปีก็เยอะเหมือนกันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
80เดี๋ยวนี้จะน้อยแหละแต่ไอ้40 50 60ไม่เกินเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้ยืนยาว เพราะฉะนั้นมีเขตมีขีดจำกัด เราไม่ควรปล่อยเวลาผ่านไปเราจะหายใจทิ้งเอ้ยเดี๋ยววันนู้นเดี๋ยววันนี้ค่อยทำบุญไว้เดี๋ยววันนู้นค่อยทำความดีวันนี้กูขอทำชั่วเล็กๆน้อยๆไปก่อน ไม่ได้ ก็ทำชั่วแล้วมาทำดีเนี่ยมันลบล้างไม่ได้นะเอกพลรู้ไหม
อืมครับ
มันไปบวกลบคูณหารไม่ได้ บุญส่วนบุญบาปจะเอาแม้พระพุทธเจ้าทำบุญมามหาศาลเป็นพระโพธิสัตว์มากี่ยุคแล้ว
อืม
พอมาในชาติสุดท้ายก็ยังต้องมาใช้เวรใช้กรรมพระโมคคัลลานะเป็นมือขวาพระพุทธเจ้าเลยเหาะเหินเดินอากาศได้ยังต้องมาถูกทุบจนกระดูกป่นน่ะ ท่านขึ้นไปบนสวรรค์ก็ได้ลงไปในนรกก็ได้ไปเห็นใครทำบุญทำบาปอะไรพระโมคคัลลานะก็จะมาเล่าในที่ประชุมสภาให้พระพุทธเจ้าให้ฟังพระเจ้าก็จะทูลรับว่าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นให้ทำความดีพระโมคคัลลานะเก่งขนาดไหน ใช่ไหมการบินไทยหรือว่าแอร์เอเชียเนี่ยสู้พระโมคคัลลาไม่ได้ ท่านเหาะได้เร็วกว่าไงพุบเดียวขึ้นสวรรค์ไปเลย
<chuckles> ครับ
ท่านยังโดนทุบกระดูกแตกอ่ะเอกพลคิดดูอ่ะใช่ไหมพระพุทธเจ้าเลอเลิศประเสริฐกว่ามนุษย์น่ะบางครั้งก็ต้องอดอาหารบางครั้งก็
อืม
ไปตกระกำลำบากบางครั้งเนี่ยจะปรินิพพานอยู่แล้วขอ ให้พระนนท์ไปตักน้ำมาจะสันน้ำสหน่อยก็ไม่ได้อีกพระนนท์บอกน้ำขุ่นเห็นไหม
อืม
กรรมที่เคยทำไว้ตีวัวเลี้ยงวัววัวกลัววัวมันจะไปกินน้ำน้ำมันไม่ดียังต้องมาเล่นงานพระพุทธเจ้าก่อนจะนิพพานเลย
อื
แล้ว
ม
คนเราธรรมดาเนี่ยทำผิดทำถูกกันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องนะจริงว่าในแต่ละชีวิตอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันลันมันล่วงไปอ่ะ พระพุทธเจ้าเปรียบว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมเอกพล
เหมือนอะไรล่ะครับ
เหมือนน้ำหยดลงบนใบบัวตอนเช้า
อืม
หยดเดียวติ้งเดียวพอพระอาทิตย์ขึ้นมาไปไหมไปหมดแล้ว ไหวไหมล่ะ ไหวไหม
อืมครับ
พระพุทธเจ้าบอกเหมือนน้ำที่กิ้งอยู่บนใบบัวใบบอนแล้วพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าก็เผาผลาญไปแล้วเนี่ยชีวิตมันไวอย่างอาจารย์เนี่ยเกษียณแล้วโอ้โหมาจากบ้านนอกเมื่อเร็วๆนี้เองคิดว่าเร็วๆเนี้ยผ่านไปแล้วเห็นไหม60 กว่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันใกล้วาระที่เดินเข้าหลุมแล้วทุกคนนั่นแหละ เมื่อเกิดมาจริงๆมันก็คือเดินเข้าหลุมอยู่แล้ว เวลาเขานับอายุคนก็คือนับอายุที่มีอยู่นั่นแหละคือเราผ่านไปเราเสียดายไหมเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเอกพลเสียดายไหม
เสียดายครับอาจารย์
นอนนับวันไปวันวันหนึ่ง24 ชั่วโมงเขาเรียกว่าอะไรเช้าชามเย็นชามปีละ700 กว่าชาม
<chuckles> ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยเวลาล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์คนเกียจค้านไม่ผิดอะไรคนตายที่ยังลืมตาแหมเจ็บปวดนะ
อืมสุดยอดครับ
คนเกียจค้านไม่ผิดอะไรกับคนตายที่ยังลืมตาอยู่ เห็นหรือยังก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจะนอนไปทำไม เพราะว่าเดี๋ยวเวลานอนมันมีเยอะเอกพลตอนเป็นนักเรียนเนี่ยครูฝึกก็บอกเอ้ยเวลานอนมีอีกมากในหลุมฝังศพนู่น
อืม อืม
เอ้ามันมีเยอะจริงๆไอ้ตอนนั้นเนี่ยเอ้าพอเป็นผีแล้วอยากจะไปเที่ยวแล้วตอน <laughs> เป็นผีให้นอนอยู่ในโรงไม่อยากนอนแล้วคราวนี้ แต่วันธรรมดาเนี่ยอยากนอนอยากนอนเอ้าเขาก็จัดให้ไงไปนอนในโรงแล้วก็ใส่เข้าไปในปูนแล้วก็ปิด เอาปูนมาปิดแล้วถึงเวลาวันเผาก็เลาะออกมาแล้วก็เอาไปเผา100 วันเมื่อไหร่ก็เอาไปเผา เอกพลอยากเป็นอย่างนั้นไหมล่ะทุกคนก็ไม่อยากเป็นนะเพราะนั้นไม่อยากเป็นเนี่ยเขาสรุปไว้ว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจหรืออะไรเราก็ทำงานเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเพื่อสังคม
ใช่ครับ
พอทำเพื่อตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้บุญได้กุศลเท่าไหร่ก็คือทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย แต่เพื่อครอบครัวเนี่ยเอาช่วยเหลือลูกเต้าเมียหรืออะไรต่างๆแต่เพื่อประชาชนเนี่ยได้บุญเยอะแล้วเพื่อประเทศชาติเนี่ยได้บุญอ่ะเวลาเอกพลท่องอ่ะธงชาติอะไรมาก่อนชาติสิ ถึงว่า
อืมครับ
เอาไม่มีชาติจะอยู่ได้ไงอ่ะใช่ไหม
ครับ
ชาติคือแผ่นดินคือประเพณีคือวัฒนธรรมคือภาษาคือกฎหมายคือดินแดนที่เรามีอยู่เนี่ยชาติต่อรองลงชาติจากชาติก็คือศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งท่านได้กู้ชาติแล้วบำเพ็ญบารมีกันมาท่านถึงได้เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์หยิบมาแล้วก็มาสาธยายนี้ถ้ามันมีเวลาจะบรรยายเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย
ครับ
อันนี้มันมีเวลาจำกัดแล้วก็ขยายผลได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็อยากจะเอา ขยายออกไปเพื่อให้ประชาชนคนทั่วไปที่มาฟังได้ข้อคิดนะเราไม่มีอคติอะไรกับใครทั้งสิ้นแต่อยากจะในฐานะผ่านพวกนี้มาเยอะ
อืม
แล้วบรรยายมาก็ 30-40 กว่าปีแล้วอาจารย์เนี่ยก็อยากจะให้คนที่ได้ฟังได้ยินได้อ่านหนังสือของอาจารย์หรือว่าได้ดูทีวีเมื่อก่อนก็ออกทีวีบ่อยนะ
อืม ครับ
ก็ให้ได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปสะกิดอกสะกิดใจ
อืม
แล้วก็ชีวิตเนี่ยมันเดี๋ยวก็ไปแม่อาจารย์ก็คนอื่นคนอื่นก็อาจารย์มันก็ต้องไปวันใดวันหนึ่งนะ7 วันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยมันต้องไปสักวันหนึ่งนะหรือเดือนใดเดือนหนึ่ง
<chuckles> ครับครับ
<laughs> หรือปีใดปีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนเราต้องตายแต่สังคมต้องอยู่
ใช่ครับ
เราจะทำไงให้สังคมมันยกสูงขึ้นดีขึ้นเท่านั้นแหละ จึงจะได้ชื่อว่าเกิดมาแล้วคุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์นะเอกพล
อืม ครับผมอย่างที่อาจารย์พูดเลยครับว่าเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำความดีหรือความชอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตเราคนเราก็ต้องเท่ากันอยู่ดีนะครับก็คือนั่นก็คืออยู่ในโลงนั่นเองนะครับแต่นอกเหนือจากการที่ว่าเราจะไปเข้าหรือว่าการเสียชีวิตนั้นนะครับเราต้องมีการทำคุณงามความดีให้กับสังคมก่อนให้กับคนรอบข้างให้หลายๆคนหรือว่าหลายๆสิ่งสังคมรอบข้างเราเนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็ มีความหมายมากยิ่งขึ้น บางทีนะครับเราไปให้แรงบันดาลใจหรือว่าเราไปให้ทัศนคติบางอย่างกับคนที่กำลังคิดไม่ได้เนี่ยมันก็ถือว่ายังเป็นบุญอีกหนึ่งอย่างนะครับซึ่งถ้าหากเราได้มีการทำให้เขาได้คิดได้ หรือว่ามีสมองที่ปลอดโปร่งรวมไปถึงมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้บุญจากตรงนั้นไปด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุย และก็ให้แง่คิดดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพลนิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย